เอเมนครับเป็นเวลาแห่งความยินดีของพระเจ้าลงมาท่ามกลางเราเอเมนไหมครับ บางคนถนัดนั่งก็นั่งครับอย่างมีความสุขอย่างมีเสรีภาพ แต่บางคนมีความรู้สึกว่ามาค่ายทั้งทีฉันจะยืนขึ้นนมัสการพระเจ้าเอเมน ทั่วโลกาจะสรรเสริญพระเจ้า ให้เราร่วมในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ด้วยกันเอเมน สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ฮาเลลูยา มีเสียงร้องก้องมาจากสวรรค์ มีเสียงร้องก้องไปทั่วใต้ฟ้า มีเสียงร้องก้องมาจากแผ่นดินร้องโฮซานา เอเมน ฮาเลลูยามีเสียงร้องยกย่องนามพระเจ้า มีเสียงร้องยกย่องนามพระเจ้า มีเสียงร้องไม่มีวันหยุดพักร้องโฮซานา โฮซานาเอเมน โฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุดโฮซานา โฮซานา แด่องค์จอมราชา อีกครั้งหนึ่งด้วยกัน ให้เราสรรเสริญพระเยซู ให้เรายกย่องพระนามของพระองค์ มีเสียงร้องก้องมาจากสวรรค์ มีเสียงร้องก้องไปทั่วใต้ฟ้า มีเสียงร้องก้องมาจากแผ่นดินฮาเลลูยา เอเมนโฮซานา มีเสียงร้องยกย่องนามพระเจ้า มีเสียงร้องสรรเสริญพระเจ้า มีเสียงร้องไม่มีวันหยุดพักเอเมนร้องโฮซา นาโฮซานาแด่พระเจ้าโฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุด โฮซานา แด่องค์จอมราชาโฮซานา โฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุดโฮซานา โฮซานา แด่องค์จอมราชา โฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาแด่จอมราชา โฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาแด่จอมราชาเอเมนโฮซา นา โฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาแด่จอมราชาเอเมน โฮซานาฮาเลลูยาโฮซานา โฮซานาแด่จอมราชาโฮซานาด้วยกัน โฮซา นา แด่พระเจ้าสูงสุด โฮซา นา แด่องค์จอมราชา สรรเสริญพระเจ้า เอเมน ฮาเลลูยา บอกคนข้างๆว่าพระเจ้าสถิตอยู่ท่ามกลางเรา และพระนามพระองค์นามเดียวเท่านั้นเป็นที่สรรเสริญเอเมน พระคริสต์เท่านั้นเอเมน สิ่งเดียวเท่านั้นเอเมน ฮาเลลูยา ให้เรามาร่วมถวายเกียรติแด่พระเจ้า ให้ความยินดีนั้นเต็มล้นในชีวิตของเรา และทั่วโลกนี้จะสรรเสริญนามเดียวคือพระเยซูคริสต์เท่านั้นเอเมน พระองค์เป็นที่บูชาเป็นที่สรรเสริญตลอดนิรันดร์ ไม่มีผู้ใดทั่วโลกใต้ฟ้าในสวรรค์ จะเทียบเทียมนามพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระนามเดียวนามแห่งความรอดนามแห่งความจริงของพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระนามเดียวนามแห่งความรอดนามแห่งความจริงทั่วโลกาสรรเสริญทั่วโลกาชื่นบานในที่ประชุมนี้สรรเสริญพระเจ้า ในที่สูงสุดทั่วโลกาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา กาชื่นบานเปล่งเสียงโห่ร้องประกาศพระนามของพระองค์ในที่สูงสุด เราโห่ร้องด้วยกัน โอ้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  โอ้โอ้ สรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา ข้างหลังฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า พระนามพระองค์เป็นที่บูชาเป็นที่สรรเสริญตลอดนิรันดร์ไม่มีผู้ใดทั่วโลกใต้ฟ้าในสวรรค์ จะเทียบเทียมนามพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระนามเดียวนามแห่งความรอ นามแห่งความจริงของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระนามเดียวนามแห่งความรัก นามแห่งความจริง เราสรรเสริญ ทั่วโลกาสรรเสริญ ทั่วโลกาชื่นบาน เปล่งเสียงโห่ร้องประกาศพระนามของพระองค์ในที่สูงสุด ทั่วโลกาสรรเสริญพระเจ้า ให้จิตวิญญาณเราสรรเสริญพระนามของพระองค์ เอเมน เปล่งเสียงโห่ร้องประกาศพระนามของพระองค์ในที่สูงสุด ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา ไปรับมาด้วยกันพระเยซู เราสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์ พระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญพระนามพระองค์เป็นที่ยำเกรงพระนามพระองค์เป็นที่บูชา พระนามพระองค์ พระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญพระนามพระองค์เป็นที่ยำเกรงพระนามพระองค์เป็นที่บูชา พระนามพระองค์ พระนามพระองค์เป็นที่ พระนามพระองค์เป็นที่ยำเกรงพระนามพระองค์เป็นที่บูชา ทั่วโลกาสรรเสริญ ทั่วโลกาชื่นบาน เปล่งเสียงโห่ร้องประกาศพระนามของพระองค์ในที่สูงสุด ให้จิตวิญญาณเราสรรเสริญพระเจ้า เอเมน ทั่วโลกาชื่นบานเปล่งเสียงโห่ร้องประกาศพระนามของพระองค์ในที่สูงสุดโห่ร้องด้วยกัน สรรเสริญพระองค์ เอเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า เราสรรเสริญพระเยซูนามเดียวเท่านั้น ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า พี่น้องแผ่นดินโลกนี้แค่สองพระนามเดียวคือพระเยซูคริสต์ และด้วยจิตวิญญาณของเราทั้งห หลายนั้นได้ประกาศว่าพระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น พระองค์เป็นนามเดียวเท่านั้นเองเป็นไหมครับ
อาเมน
ในโคโลสีบอกว่า ซึ่งคลังสติปัญญาและความรู้ทุกอย่าง ทรงปิดซ่อนไว้ในพระองค์
อาเมน
แต่บัดนี้พระองค์ทรงสำแดงพระองค์เองแก่เราทั้งหลาย ให้เราได้รู้ความหมายของการมีชีวิตอยู่ที่แท้จริงว่า เราอยู่เพื่ออะไร วันนี้เราอยู่ในประวัติศาสตร์ของพระเจ้า
อาเมน
เพื่อพระองค์ให้ประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นเริ่มต้นกับเราในชั่วโมงแรกที่เราได้อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า แม้เราไม่เข้าใจเหตุผลของพระเจ้าถึงการมีชีวิตอยู่ หรือตัวตนของเรา ในอดีตของเรา ที่ผ่านมาในชีวิตของเรา หรือแม้แต่วันนี้ของเรา พระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับท่านทุกคน พี่น้องอย่าให้เราสงสัยในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ให้เราทำสิ่งหนึ่งด้วยกันก็คือ ให้เราเชื่อว่าพระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นการดีนั้นจะทรงกระทำให้สำเร็จ
อาเมน
พระองค์สถิตอยู่กับเรา และเราคือลูกของพระองค์ ไม่มีตัวฉันอีกต่อไป มีเพียงพระองค์เท่านั้น โอ้วันนี้เราขอสารภาพว่าหลายครั้งถ้าเราไม่เข้าใจแผนการพระเจ้า และเรามีคำถามมากมายว่าทำไม เพราะอะไรด้วยเหตุผลอะไร พี่น้องวันนี้ขอพระเจ้าเปิดตาใจเราทั้งหลาย ผ่านการนมัสการผ่านการใช้เวลาอยู่ร่วมกันในค่ายครั้งนี้ ผ่านถ้อยคำของพระเจ้าที่จะตรัสกับเรา เพื่อเราจะสามารถดำเนินต่อในวันพรุ่งนี้ อย่างผู้ที่มีคำตอบ โอ้เราเชื่อเช่นนั้นขอบคุณพระองค์ ปรารถนา เข้าใจพระองค์ยิ่งกว่าเดิม ใช่แล้วเราปรารถนาจะเข้าใจพระองค์
ปรารถนา
เราปรารถนาจะเรียนรู้จากพระองค์ หมดดวงใจของข้า ชีวิตข้าต้องการ ให้พระองค์เพียงผู้เดียว ข้าปรารถนาเข้าใจ พระองค์ทั้งชีวิตของเรา ทั้งชีวิตข้าต้องการ หมดดวงใจข้าขอ ข้าปรารถนาเข้าใจ พระองค์ ปรารถนาให้เราเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เมื่อเราได้เข้าใจแผนการข พระเจ้า
ปรารถนา เข้าใจพระองค์ยิ่งกว่าเดิม หมดดวงใจของข้า ทั้งชีวิตข้าต้องการ ในพระองค์เพียงผู้เดียว ข้าปรารถนาเข้าใจ พระองค์
ทั้งชีวิตของเรา
ทั้งชีวิตข้าต้องการ หมดดวงใจข้าขอ ข้าปรารถนาเข้าใจ พระองค์ ขอประทานความรักพระองค์เติมเต็มล้นในชีวิตข้า ให้ความรักมันคงท่วมล้นชีวิตข้าจึงรู้พระทัยพระองค์
มีเพียงสิ่งเดียว มีเพียงนามเดียวที่เราต้องการและแสวงหา คือพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระนามเดียวเท่านั้นพระองค์เจ้าข้า
คือได้เข้าใจใน พระองค์
เราปรารถนาพระองค์
เข้าใจพระองค์ยิ่งกว่าเดิม
ไม่มีผู้ใดรู้จักเราดีเท่ากับพระองค์
ปรารถนา
เพราะเราถูกสร้างมาตามแผนการของพระเจ้า
กว่าเดิม
เพราะเราจะอยู่ในเส้นทางของพระองค์
ดวงใจของ
อยู่ในวันเวลาของพระองค์ อยู่ในปีเดือนของพระองค์ โอ้พระเยซู
เราต้องการพระองค์ ปรารถนาเข้าใจ พระองค์
ทั้งชีวิต
ชีวิตข้าต้องการ หมดดวงใจข้าขอ ข้าปรารถนาเข้าใจ พระองค์
ขอประทาน ขอประทานพระคุณกับเราทั้งหลาย ขอประทานความยินดีเต็มล้นในจิตวิญญาณของเราทั้งหลาย
ให้ความรักมันคงท่วมล้นชีวิตข้าจึงรู้พระทัยพระองค์ เพียงสิ่งเดียวที่ข้าต้องการในชีวิตข้า คือได้เข้าใจใน พระองค์
ให้เป็นเวลาส่วนตัวของท่านกับพระเจ้า เพื่อท่านจะเป็นเวลาแห่งการสารภาพความเชื่อของท่าน ให้เป็นเวลาที่ท่านจะบอกกับพระเจ้าเป็นความไว้วางใจในชีวิตของท่านว่า ในค่ายครั้งนี้เราปรารถนาจะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้า เราปรารถนาจะดำเนินอยู่ในเส้นทางแห่งพระคุณของพระเจ้า และเมื่อเราทั้งหลายมีชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อจะตอบสนองต่อพระสุรเสียงของพระเจ้า ต่อแผนการของพระเจ้า ต่อสิ่งที่พระเจ้ามอบและไว้วางใจให้กับเราทั้งหลาย ฮาเลลูยา ชีวิตข้าต้องการ ในพระองค์เพียงผู้เดียว ข้าปรารถนาเข้าใจ พระองค์ ชีวิตข้าต้องการ หมดดวงใจข้าขอ วอน ข้าปรารถนาเข้าใจทั้งชีวิตของเรา ทั้งชีวิตของเรา ชีวิตข้าต้องการ ในพระองค์เพียงผู้เดียว ข้าปรารถนาเข้าใจ พระองค์ทั้งชีวิต เราต้องการพระองค์ ข้าปรารถนาเข้าใจ พระองค์ ฮาเลลูยา โอ้พระเจ้า พระเยซู โอ้เราสรรเสริญ เราร้องเรียกนามพระองค์พระเยซูพระเยซูพระเยซู พระผู้ช่วยของข้า โอ้พระผู้ช่วยของข้า โอ้ขอพระเจ้าเมตตาเราทั้งหลาย ขอพระเจ้าไม่หยุดที่จะเทพระคุณของพระองค์ลงมาแก่จิตวิญญาณของเราทั้งหลาย โอ้ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เอเมน
ปรารถนา เข้าใจพระองค์ยิ่งกว่าเดิม ปรารถนา เข้าใจพระองค์ยิ่งกว่าเดิม
บอกกับพระเจ้าเราปรารถนาพระองค์
ปรารถนา เข้าใจพระองค์ยิ่งกว่าเดิม
เราปรารถนาพระองค์
ปรารถนา เข้าใจพระองค์ยิ่งกว่าเดิม
สรรเสริญพระเจ้า เราชูมือขึ้นต่อฟ้าสวรรค์และบอกว่า พระเจ้าเท่านั้นผู้เป็นเจ้านาย พระเจ้าเท่านั้นพระนามเดียวเท่านั้น ที่เราจะมอบทั้งชีวิตและตลอดเส้นทางชีวิตของเราที่เหลือ ให้กับพระองค์ ขอให้เราเป็นผู้นั้นที่ถูกเลือกไว้อยู่ในแผนการของพระเจ้า ขอให้เราเป็นผู้นั้นที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของพระเจ้า ขอให้เราคือผู้ที่เหลืออยู่เพื่อจะทำตามแผนการอันน้ำพระทัยของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่ ข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่พระองค์เจ้าค่ะ ขอสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้การสร้างใหม่เกิดขึ้นในเราทั้งหลาย ขอให้ความยินดีเกิดขึ้นในเราตลอดเวลาขอเรารู้ว่าพระองค์สถิตอยู่กับเราในทุกเส้นทาง ขอให้เรามีกำลังใหม่โดยพระวิญญาณของพระเจ้า ขอให้ทุ่งนาได้รับพระพร เพราะเราทั้งหลายมีพระพรนั้นโดยข่าวประเสริฐ พี่น้องเราเชื่อเช่นนั้นเอเมนไหมครับ เราบอกว่าสรรเสริญพระเยซู ฮาเลลูยาเอเมน เราขอบพระคุณพระเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ฮาเลลูยาพี่น้องเราปรบมือถวายเกียรติพระเจ้าด้วยกันครับ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า